น่าเกลียดหรือไม่น่าเกลียดน่าเกลียดน่ากลัวไหม น่ากลัวด้วยน่าอาเชิญครับ อาเชิญครับ
ขอโอกาสถามพระอาจารย์ครับ อย่างอาจารย์ครับถ้าสมมติบางคนเนี่ยอ่านหนังสือเกี่ยวพวกจิตวิทยาหรือการพัฒนาตนเองอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์แล้วเหมือนกับเขาคิดว่าทุกอย่างเนี่ยเขาสามารถจัดการได้ สมมติเขาจะออกไปข้างนอกนัดเพื่อนไว้นะครับแล้วคราวนี้ฝนมันตกเขาบอกอ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องโกรธใจเย็นๆเราหาร่มมาได้ หรือว่าจะออกไปข้างนอกโดยที่จะขับรถไปแต่คราวนี้รถเสียเขาบอกไม่เป็นไรใจเย็นๆจัดการได้เดี๋ยวเราหาแท็กซี่อันนี้เขาก็คิดตามความเป็นจริงเหมือนที่อาจารย์เคยบอกว่าคิดบวกคิดบวกหรือคนสมัยนี้เขาเรียกว่าคิดบวกแต่อาจารย์บอกมันต้องคิดตามความเป็นจริงว่า หมายถึงอันไหนดีอันไหนไม่ดีใช่ไหมอันนี้หมายถึงเขาเป็นโมหะไหมหมายถึงว่าเขาก็ศึกษาพุทธศาสนาแล้วเขาก็รู้เข้าใจระดับหนึ่งว่าไม่เป็นไรใจเย็นไม่ต้องโกรธ เดี๋ยวความเครียดจะเกิดทุกอย่างจัดการได้อย่างเงี้ยครับอาจารย์
อ๋อ ก็จริงๆมันก็เป็นความ วางท่าทีทางใจได้ดีระดับหนึ่งนะ แต่ความเป็นในกรณีในชีวิตจริงๆของเขามีจริงๆคนลักษณะแบบนี้ นะเขาบอกว่าเขาทุกอย่างจัดการได้ว่าก็เถอะไปนะที่ไหนไปเสร็จก็ไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปโกรธเดี๋ยวก็แก้ไขกันไปอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ได้แต่ประเด็นมันอยู่ตรงไหน ถามว่าเขาเข้าใจความจริงของชีวิตแค่ไหนว่าในขณะที่เขากำลังทำอย่างนั้นเขารู้ไหมเขาทำกรรมอะไร กายกรรมที่เคลื่อนไหววจีกรรมที่ผลักออกมามโนกรรมที่คิด มันเป็นกรรมที่นำสู่วัฏฏะหรือเป็นไปในวัฏฏะหรือออกจากวัฏฏะเขารู้แค่ไหนเนี่ยประเด็นอยู่ตรงเนี้ย เพราะแต่ละการจดกระบวนการเจตจำนงลงไปปุ๊บมันเป็นกรรมเนี่ย และเจตนากรรมเหล่านั้นเนี่ยเขามีอัธยาศัยเข้าใจความจริงของชีวิตแค่ไหน เพราะจริงๆคนดีคนที่ทำประโยชน์ลักษณะแบบนี้มันก็เต็มไปหมดเนี่ยมันไม่เต็ม แต่ว่าประเด็นคือว่า ถ้ารู้จักทุกข์จริงๆรู้จักเหตุให้เกิดทุกข์จริงๆเนี่ยอย่าลืมนะว่าเขาการที่เขาต้องมามีตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันมาจากอะไรมันมาจากอวิชชาคือความไม่รู้มาจากตัณหาคือความทะยานอยากมาจากอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นมาจากกรรมมาจากสังขารคือการปรุงแต่งทั้งหลายถึงทำให้เขาได้กระแสชีวิตอย่างนี้มาแล้วการได้กระแสชีวิตมาเนี่ยเขาก็ต้องมาทำดีขั้นพื้นฐานระดับจริยธรรมไม่มีปัญหาความคิดระดับเนี้ยจะเรียนจิตวิทยามาอะไรมาความดีระดับจริยธรรมแต่ถ้าระดับสัจธรรมล่ะ จะว่ายังไง ระดับความจริงระดับสัจธรรม ไอ้ที่เราพูดกันเนี้ยความดีระดับจริยธรรมเนี่ย เราไม่ค่อยมีปัญหากันนะที่มานั่งเรียนเนี่ย ไม่ใช่ความดีขั้นระดับจริยธรรมนะเราให้ทานรักษาศีลเจริญเป็นคนดีในสังคมกันนั้นไม่ว่ากันหรอกแต่เราต้องการมารู้สูงไปกว่านั้นก็คือระดับสัจธรรมว่าอันนี้เป็นสัจจะความจริงว่านี้ทุกข์สัจจะความจริงนี่มันเหตุให้เกิดทุกข์นะที่กำลังทำอยู่เนี่ยเขาจะต้องเจ็บปวดไปอีกนานนักหนาในสังสารวัฏสัจจะความจริงว่าความดับทุกข์เนี่ยก็คือการที่กระแสชีวิตไม่สืบต่อที่เป็นนิโรธนิโรธสัจจะก็คือกิเลสนิพพานยังไงขันธ์นิพพานยังไงไม่สืบต่อยังไง แล้วก็การประกอบมรรคเนี่ยที่เป็นกรรมที่กำลังทำกันเนี่ยมันเป็นมรรคสัจจะหรือเป็นสมุทัยสัจจะ อย่างยกตัวอย่างเช่นไม่มีปัญหาเราออกไปข้างนอกเนี่ยรถฝนตกก็หาร่มเนี่ย แล้วมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นนะแต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตอนนั้นน่ะโลภะโทสะโมหะเกิดก็ได้ใช่ไหม อย่างที่บอกไงว่าโมหะก็แก้ปัญหาแบบนี้ได้ฉลาดนะ แล้วก็ตัวโลภะก็เหมือนปัญญาวิตกก็เหมือนปัญญาทิฏฐิก็เหมือนปัญญาวิจารก็เหมือนปัญญามันเป็นสภาพที่คล้ายปัญญามันก็ดำเนินชีวิตโดยการไม่เอาเปรียบใครไม่ใครเอาเปรียบเราและเราก็เป็นอยู่ของเราแบบนี้ก็เป็นคนดีนี่แหละอันนี้ไม่ได้พูดนะในเรื่องของจริยธรรม แต่จริงๆปัญหาที่เรามาศึกษาตรงนี้เราต้องการรู้สัจธรรม ด้วย ต้องการรู้ความจริงว่าเราจะประกอบมรรคที่มันเป็นมรรคสัจจะที่แท้ เพราะเราต้องการขนาดรู้จักมรรคประกอบมรรคยังหลุดเป็นระยะระยะ หลุดเป็นระยะนะอย่าลืมนะแม้กำลังศึกษาธรรมะเนี่ย บางทีเราเพลินใช่ไหม ทั้งๆที่เรากำลังจะประกอบสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเนี่ย ถ้าคนประกอบศึกษาที่ถูกต้องบอกว่าที่ฟังกำลังศึกษาธรรมะกันอยู่นี้ มีความมั่นใจเป็นระยะระยะว่า ยังไงเราก็ออกมันเราจะต้องออกให้มันออกจากมันให้ได้โมหะอหิริกาโนตปาอุทธัจจะ โลภะทิฏฐิมานะโทสะอิสามัจฉริยะกุกุจจะถีนมิทวิจิกิจฉาอกุศลเจตสิก14จะเรียนรู้ให้จริงและต่อไปจะไม่ให้มันเกิดจะไม่ให้มีบทบาท ถ้ามีบทบาทในชีวิตแปลว่าเราประกอบสมุทัยสัจจะเราจะไม่เอาแล้วอกุศลจิตแต่เราจะรู้จัก เมื่อรู้จักเบ็ดเสร็จแล้วเราจะปิดกั้นบาปประธรรมเหล่านี้จะไม่ให้บาปประธรรมนี้มามีบทบาทอีกต่อไปเราจะเรียนรู้มัน แต่ก่อนเราไม่เคยรู้จักเราไม่เคยเห็นหลังมันไม่รู้จักหน้าตามันแต่ตอนนี้เรากำลังศึกษาเรียนรู้และรู้จักมันเมื่อไหร่นะ แล้วกระบวนการจริงๆต่อไปมันหมดบทบาทแน่นอน ที่ผ่านมาเพราะเราไม่รู้จักอย่างแท้จริงเราจึงไม่เพียรพยายามในการจะถ่ายถอนมัน แล้วมันวิจิตรบรรจงมากมันมาคล้ายปัญญามากต่อไปเราจะไม่รู้เราจะรู้จักมันไอ้สภาวะที่คล้ายปัญญาคล้ายว่ามันจะมาเกื้อกูลชีวิตเราเนี่ยที่ไหนได้มาเบียดเบียนกระแสชีวิต เราหลงผิดมานานและตอนนี้เรา จะศึกษาเรียนรู้เอาเชิญครับ